การถักร้อยลูกปัดนะครับใน3 ชั่วโมงเนี่ยท่านสามารถเรียนรู้ได้พูดก็มันนะ โต้แย้งหรือว่าสนับสนุนอะไรต่างๆในสภา
สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ
เรานะฮะเรามีแต่ความจริงใจให้กับท่าน
มาสวัสดีค่ะสบายดีนะคะสกสวัสดีค่ะ
อะไรที่จะ
ขายดีไหมคะ
อะไร
มันบางอย่างหมูก็แพงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
ก็ แล้วแต่นะครับเพราไข่ดาวก็ขาย40
ปลาอะไรอะคะ
ปลาหวานค่ะ
ปลาหวานแล้วทอดเองหรือว่าไปซื้อ
ทอดเอง
มาทอด
ซื้อมาทอด
ค่ะ
น้อย
สบายดีนะคะ
นะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้อง
บ้านนี้ไงที่จะให้
ในย่านชุมชนวัดขิม
หมาอยู่ไหนอะคะ
และวัดวิเศษการ
อ่ะ เดี๋ยวออก
นะที่เนี่ยนะฮะ
ดรคะก่อนที่จะมาลงเล่นการเมืองอะค่ะดรได้ทำอะไรมาก่อนนะคะ
พี่เคยสอนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ค่ะ
สอนอยู่หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์สอนอยู่10 ปีพอดี
ค่ะ
ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ มี การเลือกตั้งที่เป็นโมฆะประมาณเมษา49แล้วก็กันยาก็มีรัฐประหาร
ค่ะ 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 ค่ะ
ช่วงก่อนกันยา49เนี่ยก็สนใจอยากจะเข้ามาเป็นนักการเมืองเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากมาเป็นนักการเมืองอะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงจะไม่ค่อยชอบเล่นการเมืองหรือชอบด้านการเมือง
คือพี่สอนหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยมันก็จะต้องพูดถึงเรื่องการเมืองด้วยนโยบายรัฐบาลการบริหารงานภาครัฐเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องติดตามการเมืองต้องมาวิเคราะห์ให้นักศึกษาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นความรู้สึกก็เกิดขึ้นว่า ไม่ถูกใจนักการเมือง
อืม อืม
แล้วก็เป็นอารมณ์เหมือนประชาชนทุกวันนี้ค่ะที่บางครั้งเราก็ เกลียดนักการเมืองหงุดหงิดกับเขาแต่ว่าก็มีคำถามเหมือนกันว่าถ้า
อืม
เราเกลียดนักการเมืองเนี่ยแต่เราหลีกเลี่ยงนักการเมืองไม่ได้สุดท้ายแล้วในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องมีนักการเมือง เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราสนใจเราพร้อมเราเข้ามาเป็นนักการเมืองซะเองเป็นอย่างที่เราอยากเห็นคนอื่นเป็นเนี่ยน่าจะดีกว่านั่งบ่นนั่งหงุดหงิดอยู่ที่บ้านนะคะ
อืม จำความรู้สึกครั้งแรกที่ตอนลงหาเสียงได้ไหมคะตอนนั้นเป็น